สวัสดีครับวสินจาก QDHouse นะครับวันนี้พามาชมบ้านหลังนี้นะอยากจะบอกว่าไม่ได้พามาชมบ้านไทยนี้นานมากนะครับบ้านไทยนี้นะที่เพื่อนๆแบบคอมเมนต์กันมาเยอะชอบกันมากๆนะครับก็คือ QDHouse Jared Plus นะครับหลังนี้ สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถกับพื้นที่สอย หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ตารางเมตรนะครับลักษณะหน้าตาภายนอกจะเป็นแบบ contemporary นะครับหรือว่าแบบเขาเรียกว่าปั้นหยาเนาะเราก็ใส่กลิ่นอายความเป็นคลาสสิกเข้าไปนิดหน่อยนะครับด้วยการเติมบัวคอนกรีตลัดไปตรงโรงจอดรถนะครับจุดเด่นของบ้านไทยนี้ก็คือคานตรงนี้นะครับเขาจะมีคานพาดยาวตั้งแต่ห้องนอนหนึ่งนะครับไปถึงโรงจอดรถอีกฝั่งหนึ่งเลยนะครับทำให้บ้านเนี่ยดูกว้างมากๆนะมันกว้างจริงๆนะครับบ้านหลังนี้นะครับตั้งอยู่ที่โครงการเซนต์เนเจอร์ สิบห้า นะครับหลังนี้คือแปลงที่ ยี่สิบสอง รหัสแปลงจะเป็น SEN หนึ่งห้า ศูนย์ สอง สอง นะครับบ้านหลังนี้บ้านเลขที่ สองสามเก้าทับยี่สิบสอง นะครับเพื่อนๆชอบถามนะบ้านเลขที่เนาะเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะครับว่าบ้านหลังนี้จะเป็นยังไงสำหรับเพื่อนที่ไม่เคยดูด้วยครับไปชมกันเลย สำหรับบ้านหลังนี้นะครับหันหน้าไปทางทิศใต้นะครับเป็นทิศที่แบบว่าลมพัดเข้าตลอดเวลานะครับเป็นทิศที่ดีนะหลายๆคนชอบที่สำคัญคือตะวันอ้อมนะก็คือตะวันจะขึ้นทางนี้ทางซ้ายมือนะครับแล้วก็ลงทางขวามือก็คือดอยสุเทพนะครับจะมีที่จอดรถมาด้านหน้าในสองที่จอดนะครับแล้วก็จุดเด่นของบ้านหลังนี้ก็คือเฉลียงนะลืมบอกไปหลังนี้มากับที่ดิน เจ็ดสิบสามจุดเจ็ด ตารางวานะครับเป็นโซนที่แบบหน้าบ้านเนี่ยไม่มีบ้านตรงข้ามนะอันนี้เป็นลำเหมืองแล้วก็เป็นบ้านของชาวบ้านบ้านเดิมของเขานะครับเพราะนั้นก็ค่อนข้างโฟลว์พอสมควรครับสำหรับบ้านหลังนี้เนาะเข้ามาที่โรงจอดรถนะครับที่จอดรถของเขาเนี่ยจะเป็นที่จอดรถในร่มนะครับเขาก็ใส่หลังคาอะไรมาให้เรียบร้อยเลยนะครับบริเวณพื้นนะครับเขาทำเป็นทรายล้างที่มีเส้น guideline มาให้นะก็คือเวลาเราถอยจอดเนี่ยมันจะง่ายมากๆนะครับอันนี้ก็คือจอดได้หนึ่งคันแล้วก็สามารถจอดตรงนี้ได้อีกหนึ่งคันนะครับตรงนี้เราวัดจากรถกระบะเลยนะเพื่อนๆสามารถรถกระบะแบบ Toyota Revo ครับมาจอดคู่กันได้เลยสำหรับ sizing ของที่จอดรถนะครับจุดเด่นของบ้านหลังนี้จุดหนึ่งที่ผมค่อนข้างชอบมากๆก็คือตรงนี้นะนี่ก็คือเขาจะมีเป็นเหมือน terrace นะครับหรือว่าเฉลียงเนี่ยยื่นออกมานะแล้วก็ทำความสูงเนี่ยพอดีนั่งเลยนะเพื่อนดูดิ เห็นปะถ้าเพื่อนวางชั้นรองเท้าตรงนี้ก็สามารถแบบนั่งใส่รองเท้าตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ตรงนี้ space เขากว้างพอที่เพื่อนจะสามารถเอา armchair นะครับหรือว่าชุดโต๊ะสนามเนี่ยมาวางตรงนี้ได้นะครับมันเป็นพื้นที่ที่เยอะมากๆนะเขาก็ไล่ step ลงมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บลงมาอย่างนี้นะครับก็ถือว่าเขาทำได้ดีมากๆแล้วก็ส่วนที่สองที่อยากจะพาเพื่อนมาชมนะครับก็คือตรงนี้เนาะตรงนี้เป็นบริเวณเขาเรียกว่าโถงทางเดินข้างบ้านนะครับไม่ได้ทำบ้านไทยนี้นานมากนะเพื่อน หรือว่าทำอ๋อทำเป็นคลาสสิกเนาะคลาสสิกจาเลตอันนี้เป็นจาเลตเฉยๆเป็นเป็นคลาสโกนั้นเพื่อนก็ข้างๆเนี่ยเขาทำเป็นเหมือนแบบโถงทางเดินข้างบ้านตรงนี้อ่ะเป็น multifunction นั้นเพื่อนสามารถหนึ่งสามารถวางของ storage หรือว่าทำเป็นแบบกิจกรรมข้างๆบ้านได้หรือว่าจะทำเป็นในส่วนของอ่าที่นั่งเล่นนะครับหรือว่าเอารถมอเตอร์ไซค์มาจอดโอ้โหทำได้หลายอย่างนะเพื่อนมันมันกว้างนะครับเป็นจุดที่เชื่อมไปยันครัวนะครับเนี่ย เราเดินมาตรงนี้จะเป็นครัวนะครับแล้วเขาก็ปูกระเบื้องมาให้เต็มพื้นที่เลยครับนี่จุดที่สวยมากๆของบ้านหลังนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมพามาชมในบ้านนะครับตอนนี้เสียงข้างนอกอาจจะแบบรบกวนนิดนึงพอดีว่าเรามียกเสาเอกไปหลังหนึ่งนะครับแล้วก็หลังข้างๆก็ยังทำไม่เสร็จนะอยู่งานปูกระเบื้องนะครับเพราะนั้นจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยนะครับเข้ามาในบ้านแล้วนะครับสำหรับบ้าน QDHouse จาเร็ดเนี่ยก็คือเดินเข้ามาตรงนี้นะครับก็คือเป็นประตูเนาะที่เป็น บานสลับแบบนี้นะครับนี่ ปุ๊บเดินเข้ามาเนี่ยก็จะเจอกับโถงกลางกว้างๆแล้วก็ลึกเข้าไปนะครับตรงนี้เป็นโซนสำหรับนั่งดูทีวีนะครับก็คือเพื่อนๆซื้อโซฟามาไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็ทีวีไว้ตรงนี้นะครับส่วนตรงนี้ก็คือในส่วนของโซนรับประทานอาหารหรือว่า dining zone นะครับนี่อยู่ตรงนี้เลยก็จะใกล้กับในส่วนของ ครัวนะครับมาดูครัวกัน ครัวเนี่ยเขาจะทำเป็นประตู บานสลับแบบนี้นะครับก็คือกันเสียงกันกลิ่นอย่างดีเลยนะครับทำให้เวลาเพื่อนทำกับข้าวนะกลิ่นมันไม่มารบกวนห้อง living หรือว่าห้องนอนอื่นๆมากจนเกินไปนะครับเดินเข้ามาก็จะเจอกับเคาน์เตอร์ครัวคอนกรีตรูปตัว L แบบนี้นะครับมีในส่วนของตู้เก็บของมาให้นะครับมี hood ดูดควันแล้วก็เดี๋ยวจะมีเตามาติดตั้งให้นะครับโซนนี้ก็ไว้สำหรับวางตู้เย็นครับเพื่อนๆก็เป็นห้องครัวที่ขนาดกำลังพอดีนะครับตอบรับกับวัยรุ่นยุคใหม่ที่ ไม่ค่อยทำกับข้าวไม่ว่าจะวัยรุ่นหรืออะไรอะตอนนี้คือไม่ค่อยทำกับข้าวกันมากนะครับคือทำเป็นบางมื้อหรือว่าทำในบางโอกาสเพราะนั้นผมว่าครัวประมาณนี้กำลังดีนะครับแต่ก็มีครัวนอกมาให้นะครับข้างในเนี่ยมีซิงค์หนึ่งหลุมหนึ่งพักนะครับแต่ข้างนอกเนี่ยจะเป็นเคาน์เตอร์คอนกรีตแล้วก็มีซิงค์สองหลุมหนึ่งพักมาให้นะครับแบบนี้เนาะลักษณะก็จะประมาณนี้เลยก็ถือว่ามันเป็นการแยกส่วนนะครับก็คือท่านเพื่อนล้างอะไรเบาๆเช่นล้างช้อนล้างมือเนี่ยล้างข้างในนะครับส่วนถ้าเป็นล้างจานนี่ให้มาล้างข้างนอกนะครับส่วนด้านนอกนี่เขาก็ทำในส่วนของทางเชื่อมนะครับข้างบ้านมาเชื่อมกับหลังบ้านให้ตรงนี้เป็นเฉลียงหลังบ้านนะครับก็กว้างพอสมควรเลยประมาณเมตรแปดสิบนะครับแล้วก็ยาวมาแบบนี้เนาะอันนี้คือเขาปูกระเบื้องให้เต็มเลยนะครับ นี่ลวดมาถึงตรงนี้ตรงนี้ก็เป็นโซนซักล้างนะครับก็คือวางเครื่องซักผ้าตรงนี้นะน้ำดีน้ำทิ้งปลั๊กอะไรมีมาให้ครบแล้วนะครับอันนี้ตอบคำถามเพื่อนๆที่ถามมานะครับว่าเอ้ยทำไมไม่เอาปลั๊กไว้ข้างล่างอันนี้มันเสี่ยงนะครับถ้าปลั๊กไว้ข้างล่างมันจะเป็นเรื่องของน้ำกระเด็นกระดอนมามาโดนได้นะครับหรือว่าอาจจะมีเด็กอันนี้เรื่องความปลอดภัยนะครับเด็กอาจจะมือมาจิ้มได้นะครับเพราะนั้นแบบของเราก็เลยเราไว้สูงเลยเครื่องซักผ้าไปอีกอาจจะไม่สวยในสายตาเพื่อนๆนะแต่ว่าเรามองเรื่องความปลอดภัยเป็นหลักนะครับก็คือเด็กเอานิ้วมาจิ้มอ่ะพูดง่ายๆเลยนะครับอันตรายแล้วก็ถ้ามันเกิดมีการกระเด็นกระดอนของน้ำหรือว่าอะไรเงี้ยมันจะเข้าไปในปลั๊กทำให้มันอาจจะช็อตได้นะครับเพราะนั้นเรา concern เรื่องนี้มากๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นๆของบ้านกันต่อครับ โอเคครับและนี่คือโซนห้องครัวแล้วก็โซน living นะครับต่อไปผมจะพาไปชมห้องนอนเนาะห้องนอนเนี่ยจะมีอยู่สามห้องนะครับก็คือห้องนอนหนึ่งห้องนอนสองอยู่ฝั่งนี้แล้วก็ห้องนอนสามอยู่ฝั่งนี้เดี๋ยวพาไปดูห้องนอนหนึ่งก่อนนะครับ ห้องนอนหนึ่งนะครับให้มาขนาดกว้างสุดๆเลยนะครับก็คือ สี่จุดสี่คูณสามจุดเจ็ด เมตรนะครับเพื่อนๆสามารถแบบว่าโอ้โหใส่เตียงใส่หกฟุตอะใส่ตู้เสื้อผ้าใหญ่ๆได้เลยนะครับถือว่าเขาให้มา ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับนี่ดูดิ มีช่องแสงขนาดใหญ่มาให้ตรงนี้นะครับแล้วก็มีห้องน้ำในตัวอันนี้เราดีไซน์คล้ายๆโรงแรมนะแบบเราไปเข้าโรงแรมเปิดประตูมาเราจะเจอห้องน้ำก่อนนะอันนี้เราดีไซน์มาให้คล้ายๆโรงแรมนะครับในส่วนของห้องน้ำนะครับก็จะมีโซนอยู่สองโซนนะครับก็คือโซนเปียกกับโซนแห้งนะครับโซนแห้งก็จะมีสุขภัณฑ์แล้วก็มีอ่างตรงนี้นะครับใช้เป็น American Standard ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นก๊อกเป็นอ่างเป็นโถเนี่ยเป็นสุขภัณฑ์ American Standard ทั้งหมดนะครับมาที่โซนเปียกโซนเปียกจะถูกกั้นด้วยกระจก temper กั้นโซนเปียกแห้งนะครับแล้วก็เดาะพื้นลงไปนะครับให้น้ำเนี่ยไม่ล้นขึ้นไปเวลาเราอาบน้ำนะครับมี rain shower มาให้นะครับมีจุดสำหรับใส่เครื่องทำอุ่นมาให้ครับ เดินมาจากห้องนอนหนึ่งนะครับก็จะเจอกับห้องนอนที่สองแล้วก็ห้องน้ำที่สองนะครับซึ่งห้องน้ำที่สองก็เป็นห้องน้ำกลางนะก็คือเป็นห้องน้ำที่ไม่มีประตูอื่นมากั้นนะคือใครๆที่จะมาเข้าห้องน้ำบุคคลภายนอกหรือว่าเป็นเราที่ทำกับข้าวอยู่หรือว่าดูทีวีอยู่ก็ไม่ต้องเดินเข้าไปในห้องนอนนะครับเดินมาที่ห้องน้ำห้องนี้ได้นะห้องน้ำห้องนี้ก็ ไม่ใช่ powder room นะครับเป็นห้องน้ำจริงๆนะอาบน้ำได้แล้วก็เข้าห้องน้ำได้ปกติเลยนะครับมีกระจกบานใหญ่มาให้มีปลั๊กในห้องน้ำแล้วก็มีฟังก์ชันมาให้เหมือนกับห้องน้ำในห้องนอน master เลยครับส่วนต่อไปก็คือห้องนอนที่สองนะครับห้องนอนที่สองนี่จะอยู่บริเวณนี้นะห้องนอนที่สองตรงข้ามกับห้องนอนหนึ่งเลยครับห้องนอนที่สองจะขนาดสามคูณ สามจุดเจ็ด เมตรนะครับก็วางเตียงห้าฟุตได้ครับเพื่อนๆก็ถือว่าใหญ่พอสมควรเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีลูกนะครับหรือว่ามีแผนจะมีลูกห้องนี้ก็เป็นห้องนอนลูกได้นะครับ ส่วนที่สามห้องนอนที่สามเนาะก็คือตรงนี้นะครับห้องนอนห้องที่สามเนี่ยจะ บริเวณที่มองไปเนี่ยจะไม่ตรงกับในส่วนของห้องอะไรเลยนะครับเพราะฉะนั้นห้องนี้เหมาะกับเป็นห้องพระห้องเก็บของห้องทำงานได้ทุกอย่างเลยนะครับเพราะว่าถ้าเป็นห้องพระเนี่ยเวลาเราตั้งพระเป็นหน้าบ้านนะครับพระก็จะแบบ อยู่ในตำแหน่งที่ดีนะครับหรือว่าถ้าเป็นห้องทำงานเนี่ยสมมติว่าเราเอาโต๊ะทำงานไว้ตรงนี้ เราก็จะรู้ว่าเอ้ยแขกไปใครมาเราจะรู้นะครับเพราะนั้นห้องนี้ก็เป็นห้องที่ไม่มีไม่ได้นะครับและนี่คือฟังก์ชันทั้งหมดของบ้านหลังนี้ครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาสรุปทั้งหมดของบ้านหลังนี้นะครับบ้านหลังนี้รหัสจะเป็น SEN หนึ่งห้า ศูนย์สองสอง นะครับบ้านเลขที่ สองสามเก้าทับสองสอง นะครับหลังนี้ที่ดิน เจ็ดสิบสามจุดเจ็ด ตารางวานะครับแล้วก็เป็นบ้านที่หันไปทางทิศใต้นะครับก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับบ้านหลังนี้เป็นแบบบ้าน QDHouse Jared Plus นะครับก็คือ สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ตารางเมตรนะหลังนี้ก็อย่างที่ผมได้รีวิวไปเลยนะครับส่วนราคาบ้านหลังนี้นะครับอยู่ที่ สามล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทนะครับราคานี้เราฟรีโอนกรรมสิทธิ์แล้วก็มีของแถมให้มากมายนะครับเพื่อนๆที่สนใจสามารถติดต่อผมมาได้ที่เบอร์เดิมนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ครับต้องการบ้านแจ้งไว้ที่นี่แล้วจะมีบ้านดีๆให้คุณเลือก
ที่อยากได้บ้านสวยและก็ดูดี มีความหลากหลายไม่เหมือนใครใครบ้านที่คุณฝันราคาดีๆต้อง QDHouse เท่านั้น QDHouse เท่านั้น อยากได้บ้านรสนิยมดีๆ มองมาถึงนี้ไม่เหมือนใครใครบ้านที่คุณฝันดีไซน์โดนใจ ต้อง QDHouse เท่านั้น QDHouse เท่านั้น
QDHouse บ้านที่สะท้อนรสนิยมในตัวคุณ คลิก คิว ดี เฮ้าส์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช